ดูดวงชาวราศีธนูระวัง เงินก็ให้บ้านก็ให้ แล้วจะเอาอะไรอีก อดทนมานานแล้วนะ กับปัญหาต่างๆโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ให้ต่อไปครับด้วยบุญกุศลวาสนา อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ให้กับคนเยอะแยะมากมายแล้วตัวเองล่ะ ท่านก็ดูแลปกปักคุ้มครองรักษาตัวเองด้วย โชคชะตาของท่านเป็นผู้ให้ไม่ได้แปลว่าท่านจะต้องให้คนอื่นทั้งหมด ช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมายเงินก็ให้ บ้านก็ให้ แล้วจะเอาอะไรอีก โชคชะตาตกตำแหน่งที่ดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาศัตรูหมู่มารพังพินาศ บ้านก็ให้เงินก็ให้คนที่ท่านรักมากที่สุดแต่บุคคลท่านนั้นอาจจะมองไม่เห็นค่าของคุณก็ได้ บุญกุศลวาสนาของชาวราศีธนูโดดเด่นเป็นผู้ให้ แต่ยังไม่เป็นผู้รับเพราะฉะนั้นการให้ในครั้งนี้ท่านควรที่จะต้องให้กับตัวท่านบ้าง เงินทองที่ท่านหามาได้ทรัพย์สินที่ท่านหามาได้ท่านควรที่จะต้องแบ่งปันให้กับตัวเอง ตัวเองจะต้องนะครับดูแลตัวเองให้เป็นอย่างดีที่สุด นะครับเพื่อจะปกปักคุ้มครองรักษาคนอื่น นะครับดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ โชคชะตาดีโชคชะตาของท่านชาวราศีธนูตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเทวดาลงมาจุติ สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็มให้แก่ตัวท่าน เพราะว่าเทวดาจะช่วยสนับสนุนทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวยรับทรัพย์พลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายและเราล่ะ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งที่ดีแล้วแต่ท่านก็ควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาโชคชะตาของท่านเป็นอย่างนี้ นะบุญกุศลวาสนาท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก็แปลว่าไม่มีใครช่วยเหลือท่านเลย ใครจะเข้ามาช่วยเหลือท่านมันช่วยได้ยาก ในเมื่อท่านเป็นผู้ให้เขาตลอด และใครจะเข้ามาช่วยเหลือท่านได้ นะครับผมโชคชะตาท่านใหญ่กว่าเขานะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องร้องไห้กระจองงองแงว่าข้าพเจ้าไม่เห็นมีใครมาช่วย แต่โชคชะตาท่านเป็นผู้ช่วยเขาไง นะครับผมหรือว่าท่านจะเป็นรอให้เขาช่วยแล้วท่านช่วยใครแล้วไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นท่านจงภูมิใจในสิ่งที่ท่านมี โชคชะตาของชาวราศีธนูมีอำนาจบารมีวาสนาบุญหนักศักย์ใหญ่ ครับจัดแจงตามแบบแผนปีศาจหมู่มารเข้ามาก้ำกายไม่ได้ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งดูแลคนอื่น เพราะฉะนั้นข่าววิวาข่าวมงคลก็จะตามติดเข้ามา ถ้าท่านสามารถดูแลปกปักคนในครอบครัวบริวารนะครับของท่านได้แล้ว ข่าววิวาข่าวมงคลข่าวเจริญรุ่งเรืองก็จะเข้ามา ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี จัดแจงทำครอบครัวของท่านให้มีความสุขเพราะว่าโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งดูแลครอบครัว แต่โชคชะตาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจะวัดกันทุกคนไม่ได้นะครับคนอีกหนึ่งประเภทก็คือได้เงินมาเท่าไหร่ก็ต้องเลี้ยงดูครอบครัว ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเป็นมากที่สุด จัดแจงตามแบบแผนประเพณีท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยรวยรวย รวยรวยรวย ครับผมอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจะเต็มแล้วจะกลัวอะไรเล่านะครับ ถึงเวลาโชคชะตาของท่านจะมีข่าวดีจากแดนไกล ใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาข่าวดีจากแดนไกลมาสู่ตัวท่าน จัดแจงตามแบบแผนประเพณีสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับ ทุกคนจะอำนวยชัยอำนวยโชคให้แก่ท่านท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด โชคชะตาตกตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับสังเกตในบุญกุศลวาสนาของท่านให้ดี ท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีเกณฑ์ชะตาที่จะได้นะครับเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนค้ำชูใครบางคนที่อายุน้อยด้อยกว่านะครับผมคือเพศตรงข้าม เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นการเล้าโลมใจของท่านท่านควรที่จะต้องระวังในดวงชะตา ครับระวังใครบางคนที่เข้ามาข้องเกี่ยวพันจะตกหลุมรัก นะครับตกหลุมไหลนะครับหลงไหลในตัวคุณถึงแม้ท่านจะเป็นคนอายุมาก นะครับอายุเยอะแล้วนะครับวัยกลางคนแล้ว แต่ว่าเด็กๆน้อยๆสาวน้อยๆหนุ่มน้อยๆมาตกหลุมรักเป็นเรื่องปกติ เพราะชาวราศีธนูโดดเด่นไปด้วยมหาเสน่ห์ อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตามีเกณฑ์เดินทาง นะครับในชีวิตในวัยหนึ่งจะมีเกณฑ์เดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆสถานที่ที่มิอันควรที่จะเข้าไป นะครับมันจะพลาดพลั้งหลุดเข้าไปเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นถ้าท่านเข้าไปแล้วท่านควรที่จะต้องดึงตัวเองออกมาทันทีทันใด อาจเป็นสถานที่ที่มิอันควรอย่างเช่นสถานที่ เลินลมนะครับสถานที่เลินลม ผมเข้าไปแล้วระวังติดกับดัก นะครับเพราะว่าโชคชะตาจะติดกับดัก นะครับคนอายุน้อยกว่าจะเข้ามาข้องเกี่ยวไง ถ้าท่านติดกับดักไปแล้วท่านอาจจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งเหล่านี้ นะครับผมหรือว่าเสียไปแล้วอาจจะเสียเรื่องปัญหาครอบครัว นะครับเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาเงินก็ให้ไป แล้วจะเอาอะไรอีก นะครับบอกได้เลยว่าเขาจะเอาทุกอย่างในตัวคุณที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านหรือตัวคุณทุกอย่างจะต้องเป็นของเขา นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ก็ต้องเลือกให้ให้ดี จัดแจงตามแบบแผนประเพณีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรือง รวยรวยรวยโชคลาภเงินทองนะครับจะเต็ม นะครับผมสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องทางด้านเรื่องนะครับส่งเสริมทางด้านเรื่องการเรียนรู้ โชคชะตาของชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะโดดเด่น สามารถเรียนรู้กับเรื่องราวต่างๆที่ไม่สามารถที่ใครจะเรียนรู้ได้อย่างเช่นเรื่องราวลี้ลับ นะครับเรื่องราวต่างๆที่ไม่สามารถมีเรียนในหนังสือ นะครับเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับศิลปะ การจินตนาการการวาดภาพการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆสิ่งที่บุคคลอื่นไม่มีทักษะที่จะรู้ได้ นะครับดวงชะตาของคุณเป็นคนที่โดดเด่นทางด้านเรื่องศิลปะ นะครับการวาดรูปการเจรจาต่อรองจะได้เปรียบบุคคลท่านอื่นเขา อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจะเต็ม นะครับผมการที่ท่านส่งเสริมใครบางคนบุญกุศลนั้นจะส่งผลหนุนนำในชะตาบั้นปลายชีวิตของท่าน นะครับผมจะพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีเพราะฉะนั้น ท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ก็จงให้ไปตลอดครับ แต่ให้ในที่นี้โปรดให้ทานศีลภาวนา อย่าให้เกี่ยวกับเงินมากไป นะครับการบำเรอใครบางคนมันมีอันควรมีอันควรมีอันควร ครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเดินทางมาไกลระวังอีกหนึ่งอย่าง นะครับระวังการเสียรู้ครับการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยม บุคคลที่มีการใช้เล่ห์เหลี่ยมจะเข้ามาข้องแวะนะครับหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ในโชคชะตา เพราะฉะนั้นอย่าติดกับดักครับ ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป นะครับผมเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยนะครับผมขอให้เฮงเฮงเฮงปังปังปัง ครับเจริญรุ่งเรืองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ